ค่ะในปี 2005 นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ SIPRI ได้เข้ามา เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ ก็เนื่องมาจากว่า Merck Foundation นะคะ มีความต้องการที่จะบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิในจังหวัดพังงานะคะค่ะเราก็เป็นที่มาที่ไปของโครงการที่ชื่อว่า INSEP นะคะ เป็นโครงการที่ต้องการพัฒนาการศึกษาวิทยาศาสตร์ในจังหวัดพังงาค่ะค่ะก็ตั้งแต่นั้นมานะคะ ตั้งแต่ปี 2005 เนี่ย งานของทาง SIPRI ก็ได้ขยายมาสู่ประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียนะคะ อันได้แก่อินเดีย จอร์แดน แล้วปากีสถาน แล้วก็โปแลนด์ แล้วก็ประเทศไทยนะคะ อย่างงานก็มีหลากหลายนะคะ ขนาดของโปรเจกต์ก็แตกต่างกันนะคะ อย่างที่จอร์แดนเนี่ยก็มีโรงเรียนที่เข้าร่วมเนี่ย 1,500 โรงเรียนนะคะ ในเม็กซิโกก็ เกี่ยวพันอยู่ในรัฐรัฐหนึ่งมีโรงเรียนประมาณ 200-300 โรงนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยมีโครงการที่ร่วมมือกับสสวทนะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไปพัฒนาโรงเรียนใน 7 จังหวัดเนี่ยประมาณ 280 โรงเรียนค่ะค่ะการร่วมมือกับ partner ในแต่ละประเทศเนี่ยก็มุ่งเน้นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของ partner ทั้งหลายนะคะ เพราะเขาคิดว่าในระยะยาวแล้วนั่นคือวิธีการที่ยั่งยืนที่สุดที่อีกหน่อย partner ก็สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมได้เอง กิจกรรมก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาวิชาชีพครูนะคะ ในทักษะที่ครูเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาหรือว่าเป็นหัวข้อที่ยากนะคะที่เขาจะสอนค่ะมาเข้าสู่หัวข้อหลักเลยนะคะว่าในความเห็นเขาเนี่ยเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ศักยภาพแล้วก็ผลที่ผ่านมาผลสัมฤทธิ์ของประเทศในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็เกรงว่าคำตอบก็อาจจะไม่ได้ เป็นบวกมากนักนะคะ ทั้งที่แล้วเขาคิดว่าประเทศไทยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เขาใช้คำว่า flat นะคะ ก็คือว่า O-NET score ในคะแนน O-NET ในสาระวิทยาในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างต่ำไม่ได้มี improvement หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะค่ะแล้วก็คะแนนพิซซ่าของเราก็ค่อนข้างต่ำมากนะคะ ถ้าเทียบกับ ประเทศที่เข้าร่วมในโครงการการทดสอบพิซซ่าจาก 14 ประเทศเนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ 49 ค่ะแล้วก็คะแนนเฉลี่ยในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ เราได้แค่ 425 นะคะ ถ้าเทียบกับคะแนนเฉลี่ยของประเทศ OECD นะคะ เขาบอกว่าต่ำกว่าประมาณ100 คะแนน 100 คะแนนเขาเนี่ยเวลาเขา interpret ตีไปเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าหมายถึงว่าการที่เด็กจะต้องเรียนรู้ถึง 2 ปีนะคะ กว่าจะได้100 คะแนนตรงนี้ หมายถึงว่า เปรียบเทียบมาแล้วคือเราล้าหลังกว่าเขาถึง 2 ปี ค่ะแล้วก็จริงๆการที่เขาเปรียบเทียบว่า 2 ปี100 คะแนนเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบเองนะคะก็มาจากทาง นักวิชาการนะคะที่ออกข้อสอบพิซซ่านะคะ ค่ะถึงแม้ว่าในปี 2009 เนี่ยเราจะได้คะแนนที่ขยับขึ้นมา 4 แต้มนะคะแต่เขามองว่า 4 แต้มจาก 2003 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมาก ค่ะการดูว่าคะแนน ที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนอกจากจะดูว่าคะแนนเฉลี่ยสูงแล้วเนี่ย ความแตกต่างกันระหว่างคะแนนของเด็กในประเทศเนี่ยจะต้องไม่เหลื่อมล้ำกันมากด้วยนะคะแล้วเรายังดูได้จากคะแนนของ ในกลุ่มสูงว่ามีเด็กอยู่ในกลุ่มสูงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเด็กที่อยู่ในกลุ่มสูงนี่เองนะคะที่ก็ถูกหมายตาว่าน่าจะเข้าไปทำงานในสาขาอาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะในขณะที่ประเทศเราเนี่ยมีเด็กอยู่ในกลุ่มนี้ ในกลุ่มสูงที่จัดอยู่ระดับคะแนน 5-6 เนี่ยแค่ประมาณ 1.3% เท่านั้นเองนะคะค่ะ 1.3% สำหรับmathematics นะคะแล้วก็ 0.6% แค่นั้นเองนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ที่ มีเด็กแค่ 6.6% ที่ได้คะแนนกลุ่มสูงอยู่ในช่วงคะแนน 5-6 แค่นั้นเอง และนี้ก็ ถ้าลองเทียบเคียงกับการลงทุนในภาคการศึกษาของเราที่ผ่านมานะคะที่เราเห็นว่าจากวีดิทัศน์ก็ลงทุนไปสูงมากนะคะถ้าเทียบแล้วนะคะกับประเทศ OECD นะคะคะแนนเฉลี่ยในกลุ่มสูงเนี่ยของ Math เนี่ยจะประมาณ 10% นะคะของเรา Math เนี่ยอยู่ที่ 1.3% นะคะของวิทยาศาสตร์เขาอยู่ที่ 8.5% นะคะของเราอยู่ที่ 0.6% แล้วถ้าประเทศที่เขาทำได้ดีมากๆนะคะในแถบเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีนะคะหลายประเทศเหล่านี้เนี่ยเขามีนักเรียนที่มีสัดส่วนค่อนข้างสูงมากถึง 20% ที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงระดับคะแนน 5-6 นะคะ ค่ะก็ถ้าลองเปรียบเทียบประเทศที่เขาอยู่สูงกว่าเรานะคะได้คะแนนสูงกว่าเราก็คืออย่างเกาหลีนะคะเรามีระดับคะแนนเฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าเขา113คะแนนถ้าเทียบ จากที่ตะกี้อาจารย์ทอมให้แนวทางก็คือว่า100คะแนนเนี่ย2ปีหมายถึงว่าเราล้าหลังกว่าเขาเด็กของเราเรียนล้าหลังกว่าเขามากกว่า2ปีทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอินโดนีเซียเนี่ยก็ยังโชคดีหน่อยเราสูงกว่าเขา42คะแนนนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากให้ทุกท่านได้สังเกตนะคะว่านอกจากคะแนนวิทย์คณิตแล้วเนี่ยคะแนนในวิชาทักษะการอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยเนี่ย ซึ่งของเราก็ทำได้ค่อนข้างต่ำมากแล้วเขาอยากจะยกตัวอย่างนะคะว่าอย่างการที่คะแนนภาษาไทยเราตกต่ำเนี่ยมีประจักษ์พยานจาก คะแนนของ O-NET นะคะว่ามีเด็กหลายหลายคนมากที่ มีคะแนนตอบบางข้อเนี่ยเป็นศูนย์นะคะโดยเฉพาะข้อสอบที่ต้องมีเนื้อหาที่อ่านยาวมากกว่า1 paragraph 1ย่อหน้าขึ้นไปเนี่ย ก็เขาก็สันนิษฐานว่าเด็กหลายคนมีปัญหาเรื่องการอ่านส่งผลต่อการทำคะแนนในวิชาอื่นด้วยที่ทำให้เขาอาจจะไม่ตอบข้อสอบนั้นเลยเพราะว่าไม่สามารถอ่านโจทย์แล้วเข้าใจได้ ซึ่งอาจารย์ทอมก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้สสวทนะคะ ได้พัฒนาครูวิทย์เนี่ยให้เป็นครูภาษาไทยด้วยคือในขณะที่สอนเนื้อหาทางวิทยาศาสตร์ไปเนี่ยก็ควรจะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจโจทย์อ่านภาษาไทยได้อย่างดีด้วยอันนี้ก็เป็นความพยายามที่อาจารย์ทอมพยายามที่จะคุยกับสสวทอยู่แต่เขาบอกว่าก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นะคะ ค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะคะแนนภาษาไทยของ ตัว ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีพัฒนาการมากนักนะคะ ถ้าพูดถึงการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อยู่มากว่าการสอนวิทยาศาสตร์โดยส่วนใหญ่ในบ้านเราเน้นเป็นลักษณะการสอนแบบให้ท่องจำนะคะครูยืนอยู่หน้าชั้นนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะสะท้อนให้ฟังในปัญหานี้ด้วยก็เดี๋ยวเขาจะสะท้อนนะคะว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่แค่นั้นหรอกยังมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกเวลานะคะเขาบอกว่าเวลาเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรตรงเลยทีเดียวกับคุณภาพการสอนกับการสอนนะคะในประเทศ OECD ทั้งหลายนะคะเวลาที่เขาให้กับการเรียนวิทยาศาสตร์ในมัธยมต้นนะคะม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย3ปีก่อนที่เด็กจะสอบพิซซ่าเนี่ยนะคะมีเวลาถึง250นาทีต่อสัปดาห์นะคะในขณะที่บ้านเรา เท่าที่เราได้สำรวจคุณครูในช่วงที่เราทำกิจกรรมทางภาคใต้เนี่ย ต่อ1สัปดาห์ที่คุณครูได้สอนวิทยาศาสตร์ในช่วงชั้นที่3นะคะ150นาทีต่อสัปดาห์นะคะการห่างกันถึง100คะแนน100นาทีแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนในความคิดเห็นของเขาต้องส่งผลต่อการเรียนการสอนมากเขาบอกว่าอันนี้ยังไม่รวมถึงเวลาที่เด็กอาจจะถูกดึงตัวออกไปจากชั้นเรียนอีกนะคะเช่นเขาบอกเขาเห็นเวลาลงไปในพื้นที่เนี่ยถามว่าเด็กไปไหนกันเด็กไปทำกิจกรรมเดินพาเหรดอะไรเงี้ยนะคะหรือไม่ก็ไปเข้าทำกิจกรรมค่ายลูกเสือบ้างเขาบอกว่า เวลาต้องเป็นเวลาที่คุณครูจะต้องหวงแหนมากที่สุดที่ไม่ให้ใครเนี่ยมาดึงเด็กออกไปจากชั้นเรียนเวลาเรียนทางวิชาการเนี่ยถือว่าสำคัญมากต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กแล้วก็ในหลักสูตรนะคะ วิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็ครอบคลุมเนื้อหามากมายเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเขาจะสะท้อนต่อไปนะคะ และในความเห็นเขานะคะการที่เรามีหัวข้อเยอะมากเกินไปนะคะโดยที่ทำให้เราไม่ได้สนใจว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยคุณภาพการได้มีโอกาสลงลึกกับเด็กในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็ถูกละเลยไปซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยมีหัวข้อเยอะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกเลยเขาจะยกตัวอย่างนะคะว่าการที่ มีเนื้อหาครอบคลุมเยอะมากแต่ไม่ได้ลงลึกทำให้ไม่ได้ key concept หรือเขาใช้คำว่า big ideas ของสาระวิทยาศาสตร์เนี่ยเขายกตัวอย่างว่าอย่างเช่นฮ่องกงนะคะในผลของการสอบ TIMSS นะคะ Math กับ Science เนี่ยเขาอยู่ในอันดับต้นๆมากแต่ฮ่องกงเป็นประเทศที่เนื้อหาในหลักสูตรเขาเนี่ยนะคะครอบคลุมแค่ 60% ของเนื้อหาที่ใช้สอบเอง แต่การที่เขาครอบคลุมได้ 60% แต่สามารถจะลงได้ลึกเนี่ยเทียบกับประเทศอเมริกานะคะที่ครอบคลุมทุกหัวข้อเลย สอนทุกหัวข้อที่สอบใน TIMSS นะคะแต่ก็คะแนนห่างทิ้งรั้งท้ายจากฮ่องกงอยู่เยอะมากนะคะอันนี้คือตัวอย่างที่เขายกว่าการมีเนื้อหาที่ลงลึกไม่ได้กระจายไปทั่วเนี่ยก็ทำให้เด็กเข้าใจใน Big Ideas นะคะแล้วสภาพชั้นเรียนที่เขาได้มีโอกาสเห็นนะคะก็ มีอยู่2ประเภทประเภทแรกอาจจะเป็นคือครูยืนบอกให้เด็กจดอยู่หน้าชั้นเด็กก็ ตั้งหน้าตั้งตาจดใหญ่เลยนะคะ หรือไม่ก็ประเภทที่2ก็คือว่าเดินตามสูตรสำเร็จที่หนังสือบอกไว้นะไม่ได้มีการกระตุ้นหรือว่าให้คำชี้แนะหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กเลยนะคะความใส่ใจที่ครูมีให้กับเด็กแต่ละคนแล้วดูปฏิกิริยาตอบรับเนี่ยขาดหายไปนะคะถ้าจะพูดถึงเรื่องการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กเนี่ยก็พูดได้ทั้งวันเลยนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆก็มีปัจจัยเยอะมากไม่ใช่เด็กทุกคนที่เดินเข้ามาในชั้นเรียนแล้วก็ต้องการที่จะเรียนหนังสือนะคะแต่เป็นหน้าที่ของครูทุกคนที่ต้องพยายามอย่างดีที่สุดที่จะให้เด็กเนี่ยมีแรงจูงใจในการเรียน ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าคุณครูเนี่ยมีปัญหาเรื่องความรู้ถ้าพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ในความรู้เนื้อหา ครูบางท่านอาจจะจบเป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้จบวิทยาศาสตร์มาเลยจบพละศึกษาแล้วก็ต้องไปสอนวิทยาศาสตร์นะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วก็รู้กันอยู่โดยทั่วไปเพราะฉะนั้นในความเห็นเขาการจัดสอบที่มุ่งเน้นแต่สอบเนื้อหาคอนเทนต์ทดสอบครูเนี่ย ไม่ได้เกิดประโยชน์แต่อย่างใดเขามองว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่มี issue มีประเด็นอื่นอีกที่เป็น ทักษะสำคัญที่เขาจะพูดต่อไปนะคะ แล้วก็ปัญหาต่อไปก็คือว่าการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นแต่การสอนทางด้านข้อเท็จจริงเนื้อหานะคะไม่ได้มุ่งเน้นที่การสร้างความเข้าใจในตัวแนวความคิด concept ของสาระวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเขาบอกว่าก็แน่นอนถ้าการสอนของเรายังมุ่งเน้นที่จะทดสอบ ความจำเนื้อหาเป็นหลักนะคะมันก็เป็นการ เกียร์ให้กับครูเนี่ยในการสอนในลักษณะแบบนั้นนะคะเขายกตัวอย่างว่าในตอนที่ได้ลงไปที่จังหวัดพังงาแล้วเราพยายามเอาเครื่องไม้เครื่องมือการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ไปให้คุณครูใช้เนี่ยคุณครูบางท่านไม่อยากใช้ค่ะเขาบอกว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยเขาจะสอนไม่ทันเลย เดี๋ยวเขาจะไม่ครอบคลุมเนื้อหาที่จะต้องสอบนะนั้นก็มีปฏิกิริยาจากครูแบบนี้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าตราบใดที่เราไม่ได้เปลี่ยนวิธีการทดสอบเด็กให้มาทดสอบในแง่ของความเข้าใจในเชิง concept แล้วเนี่ยก็ยากมากที่เราจะเปลี่ยนการเรียนการสอน ก็การสำรวจตรวจสอบสืบเสาะ กิจกรรมเหล่านี้ที่ส่วนใหญ่เห็นในชั้นเรียนเนี่ย หลายๆครั้งที่เขาได้เห็นเนี่ยมันไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับ concept หลักแนวความคิดหลักของเนื้อหาสาระที่จะต้องเรียนนะคะซึ่งก็ทำให้การเรียนการสอนก็จะไม่ได้ผลมากนักถ้ากิจกรรมที่นำมาใช้มันไม่ได้ไปเกี่ยวโยงกับสิ่งที่ เป็นสาระสำคัญแล้วก็ concept หลักของตัวเนื้อหานะคะ ค่ะแล้วเขาก็อยากจะโยงให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันโยงใยกันทั้งหมดนะคะประเด็นที่เขายกมาตั้งแต่ว่าหลักสูตรเนี่ยครอบคลุมเนื้อหาเยอะเกินไป เวลาที่มีก็มีน้อยนะคะการสอบก็จูงให้ครูเนี่ยต้องสอนในเรื่องของเน้นเรื่องการท่องจำเนื้อหาเพราะเดี๋ยวเด็กจะสอบไม่ได้นะคะทุกอย่างเหล่านี้เขาบอกว่ามันคือบริบทคือเงื่อนไขที่ทำให้ครูต้องสอนแบบนี้ นี่คือพื้นฐานที่เขาอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เงื่อนไขที่ครูตกอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคุณครูไม่อยากเป็นครูสอนที่ดี แต่ว่าบริบทที่เกิดขึ้นในระบบของเราต่างหากนะคะที่ หล่อหลอมให้การสอนเนี่ยชี้นำการสอนให้เป็นแบบนี้ เขายกตัวอย่างนะคะอย่างถ้าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง density ความหนาแน่น relative density ความหนาแน่นสัมพัทธ์ความหนาแน่นสัมพัทธ์ ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องมวลปริมาตรนะคะเวลา คนเราลอยจมเนี่ยนะคะซึ่งเขาบอกว่าของเราบทเรียนเนี้ยเรียนแค่1ชั่วโมง นะแต่ถ้าไปดูประเทศอื่นๆโหกว่าเขาจะพัฒนา concept ว่า ความหนาแน่นเวลาเราตัวเราลอยจมอย่างไรมันเกี่ยวพันกันยังไงเนี่ยที่อื่นเขาใช้เวลาถึง5คาบนะคะ5บทเรียนอันนี้คือตัวอย่างของการที่เราพยายามที่จะครอบคลุมเนื้อหาที่เยอะมากจนกระทั่งความเข้าใจพัฒนาความเข้าใจในแต่ละเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกแล้วก็ไม่ได้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้ง การให้ความสำคัญกับแนวทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ขาดหายไปนะคะการที่เด็กจะมีทักษะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องประกอบด้วยหลายปัจจัยมากตั้งแต่การ สืบเสาะหาความรู้การรวบรวมประจักษ์พยานมา สนับสนุนข้อโต้แย้งของตัวเองว่าทำไมเขาถึงสรุปหาข้อสรุปแบบนี้กระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ ถือว่าไม่ได้ ให้ความสำคัญมากนักเมื่อเราทำพัฒนาตัวหลักสูตรแล้วก็การเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งการสอบ